นี่ไม่ใช่ส้มธรรมดา ส้มตำ
หัวนะ
<laughs> ตอนนี้ก็พาลูกๆมากินข้าว เนี่ยของมาส่งแล้ว
ของใครเอ่ย
ใครเอ่ยครับ มาแล้ว
ส้มตำนะ
เนี่ย พี่มาสอบแล้ว นี่ไม่ กราบสวัสดีครับ ใช่ไป ดูรถด้วยเด้อดูรถด้วยเด้อ
อ๋อ ไปทางพี่
ตอนนี้อยู่หลบมุมพาลูกมาเล่น นะครับบรรยากาศดี
โอ้ยลงไป
<laughs> โอ้วิวสวยมากเลยแหม เดินมาขึ้นเรือไหม เรียกขึ้นเรือไหม จะขึ้นไหม
เจี๊ยบเขาลงไปเล่นน้ำก่อนเด้อ
พูดพ่อจะพาไปเล่นอยู่ตรงโน้นน่ะเห็นไหมคนเยอะๆเลยน่ะ ตรงโน้นน่ะ
ขึ้นไปเมื่อกี้
ฮะ
ขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วเหรอ จะไปไหน
มันจะวันตก
โอ้บรรยากาศดีนะ อยู่ตอนนี้อยู่ บึงโขงหลง หาดคำสมบูรณ์ ว้าย
ฮอน
ใช่มีปลาไหม
เขียนมั่งนี้
ปลาเยอะไหม
ที่อย่าง
ตรงไหนลูก
มั่งนี้ประเทศที่อย่างท่าเรือ
ประเทศท่าเรือไงไม่จอดเรือไงไม่ถ่ายรูป ร้อนไหม
ตอนนี้มีขวบขว
ตอนนี้ก็พาลูกๆมากินข้าว
ยกกระต่ายสีชมพูนะไปเมืองนั้นกระต่ายนะ
ของมันตก ตัวนั้นเหรอ มันตกแล้วครับที่เราไปนั่งมันเป็นตรงนั้นปะ วันนั้นอ่ะ มันนั่งมาไล่ใช่ไหม อ๋อ
พุ่มเพนได้ปะ
ฮะ
ได้ปะ
ได้
ปีนได้ปะ
โอ้ยบ่ได้มันจะตก ปีนบ่ไล่
นี่มันไม่มีตายาต้องไปแล้วมัน
บรรยากาศดีอีหลี ตรงหลังเขื่อนนะคนยังหลายเลยคนเต็มเลย เดี๋ยวจะไปตรงนั้นแหละ ไปเข้าไปพักกินข้าวก่อนปะกินเฟรนช์ฟรายก่อนมาเร็ว อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม คุณแม่กินหรือยัง ยังไม่กินนะกินแล้ว อันนี้หิวอะไรหิวเฟรนช์ฟรายแม่รอเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเลยเป้าหมาย <laughs> อร่อยไหมลูก กินแครอท ดูบรรยากาศสิทุกคน โคตรแจ่มเลยอ่ะ โอ้ ตอนนี้จักโมงละ
5:52
5:52แม่ดูบรรยากาศ5 โมงวันนี้ฟ้าแจ้งฟ้าเปิด บ่มีฝนเมื่อนั้นมาน่ะฝนตกแรงๆเนี่ย อาหารมาส่งแล้ว
ถ่ายรูปแป๊บนึง
เป็นไฟเหรอ
ใช่
เป็นไฟอยู่ไหน
อาหารมาส่งแล้วอาหารมาส่งแล้ว
ว้าวเป็นไฟ
ตำปูม้ามาแล้ว เนี่ยของมาส่งแล้ว
ของใครเอ่ย
ใครเอ่ยครับ มาแล้ว
ส้มตำนะคะ
เนี่ย พี่มาสอบแล้ว นี่ไม่ใช่ส้มธรรมดาส้มตำ <laughs> มาสี่คน ປານມາເປັນ สั่งได้กิน
โอ้โห
เดี๋ยวเวลาลุยแล้ว คันหลังนะ สิวขึ้น
เอาไปไว้
ดูสิ อร่อยไหม
มันเผ็ด
เฟรนช์ฟรายไหม เฟรนช์ฟรายเดี๋ยวแบ่งให้น้องด้วย เนี่ย เฟรนช์ฟรายแบ่งให้น้องด้วย เข้าใจไหม นี่ข้าวผัด
มีซอสด้วย
นี่ก็ตำปูม้า นี่ก็ยำ ยำเล็บมือนาง ยำตีนไก่ แล้วข้าวผัดนะครับ ขอเวลาชิมก่อนนะ แซ่บบ่ มาชิมกันเลย มีแต่แนวแซ่บๆ อร่อยไหม นี่ นี่
พ่อเกมว่าพี่เปียกก็กินทุกอย่าง
ภูมิ ยกนิ้วมือดู ไอ้พิมยกนิ้วมือดู
อร่อย อร่อย อร่อยเลยแหละ นี่ นี่ยำ ແຊບບໍ່? ແຊບ.
ເອົາມາ ເອົາບໍ່ເຖິງ.
ອາຫານກໍບໍ່ແພງເດ້.
ກິນເອົາບໍ່ເຖິງນະ. ເອົາບໍ່ເຖິງ.
ເອົາບໍ່ເຖິງ. ເອົາບໍ່ລະ.
ลูกค้าไหวไหมคะ แสบตาไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค ได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
โอ้ บรรยากาศดีอยู่ครับ ได้อยู่ครับ
ແດດມັນບໍ່ຮ້ອນ.
ມາເບິ່ງວ່າພໍມັນແດດອອກ ແສງອອກ ແດດອອກໃຫ້ງາມໄໝ? ໂອ້ ເຂົ້າ ດູสิ แซ่บบ่? แซ่บ แซ่บไหม อร่อยไหม อร่อย อร่อยไหม โอ้ กินไม่สนใครเลยนะ เธอกินนะ คำใหญ่มากเลยนะ
พ่อเกมมา พ่อเกมมา
ดูสิ
พ่อเกม
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ
พ่อเกมมา
ครับ
พ่อเกมเบิ่ง ຜູ້ເປັນນັ້ນ พ่อเกมກໍຕ້ອງເຮັດໄວ້ນຳຈ້ະ.
อยู่ตรงไหนอะลูก
ຢູ່ໝ່ອງຫັ້ນຄ່ະ. ເອີ ພໍ່ເກມມາ ໝ່ອງແບນໆ ອັນນັ້ນຄ່ະ. ພໍ່ເກມ ດຽວກໍຕ້ອງໃສ່ເກືອນຳນີ້. ກິນເຟຣນຊ໌ຟຣາຍຫຍັງກໍຕ້ອງໃສ່ເກືອ.
ให้มันมีรสชาติไงลูก
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย
มาลุยมากันเลยครับ
บ่ต้องเก็บกินลูก อันนี้บ่ต้องเก็บกิน
อร่อย ยับ
ครับ เนี่ย ค่อยๆ กินสิลูก
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ผมอยากกินหยัง เป็นไฟ
อร่อยเลยแหละ บรรยากาศดีๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นเลยเนาะ อ้อ หาวิวแบบนี้ได้ไสอะ เนี่ย กินข้าวกับลูกๆ กินข้าวกับครอบครัว อ้าว
กุ้ง กุ้งที่น้องมักกิน
ใส่แก๊บมา
ให้บุ๋มตักให้
แก๊บอะไร
ให้บุ๋มตักให้
เค็ม ว้าย เค็ม
แซ่บ แซ่บอ๋อ แซ่บเลยนะเนาะ
อร่อยไหม
โอ้ มาให้บุ๋มจิ้มให้
กินเกลือแล้ว
เอาอีกบ่กุ้งฮะ เอาอีกบ่
เอาอีก ไข่ฮ้อง
โอ้โห ไอ้ภูมิเหมาเลย
เข้ามาไปทางไหนก่อน
ได้เวลาแทะแล้ว
น่าอร่อยจัง งำงำงำ
<laughs>
งำ
<laughs>
เบิ่ง กินเบิ่ง
ครับ
เก่งขนาดเลย
เก่งมากเลย อร่อย อร่อย อร่อย
กินแบบไม่สุด
ดูบรรยากาศเลย
เอาอีกบ่
เห็นไหม ไกลๆ นะ คนขับเรือมานะ ดูวิวซะ
โอเค มา มันคือดีแท้ อะไรไหน พอแล้ว
<laughs>
เบิดเหรอ
<laughs>
มันเบิดแล้วบ่ลูก กุ้งเบิดแล้ว โอ้ นี่ดิ
อันนี้ก็มี
จะกินอันไหน จะกินอันนี้
อร่อย เนี่ย
ถ้าเขาเล่นทะเลเดี๋ยววัน
ได้ กินข้าวอิ่มก่อน
กินแล้ว
คนคือหลาย
แล้ว
คนไปถ่ายรูปเนาะ
แม่น้ำมันเล่าเลย ชมอยากเลย
มันขัดดังเลย
อีกแล้ว เดี๋ยวเขาไปเบิ่งปลา เบิ่งปลาก่อน เบิ่งปลายัง เยี่ยมมา เมื่อกี้เปียกก็ไม่ได้น้ำ เอ้ย ปลา เก็บ เก็บ บ่ยังไม่ปลาเลย เรื่อยๆ ไปดีกว่า เก็บมา ตัวนั้นสิเก็บมา มันสิตกเต็ม ทางต้องขับแล้วเมื่อกี้ต้องพาไปเล่นคือเก่า
ไป แม่ก็จะพาไป
ถ้าค่ำนี้
มันบ่ค่ำลูก
โอ๊ย ปลาน้อยเขาเยอะ เดี๋ยวปลา เนี่ย เบิ่ง มีปลาใหญ่น้อย
ปลาน้อย
ปลาใหญ่นำ เนี่ย ปลาใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
จะเป็นสองหน่วยได้บ่
ปลาใหญ่มัน
จะเป็นสองหน่วยเลย
อยู่ใต้บัวเลย ใต้บัว นี่ไงสัตว์
เฮ้ย น้องพี่ เฮ้ย เกม
อย่าจ่อลงไปแม่ลูก
จ่อลงไปให้ได้นี่ค่ะ
โอ้ย ไม้อันนี้
มันบ่ดีเด้อค่ะ ไม้นะ
ป้าป้า ปลาเลยพี่ เก็บ เก็บ เห็นปลาหมึก
เฮ้ย มันบ่ดี อย่าไปจับมัน มันตัว
เนี่ย โอ้ย ปลาหมึกใหญ่ เอามาหลอกเล่น
ระวังตกเด้อ ไอ้ภูมิอิ่มหรือยัง
ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ โอ้ แซ่บ